สำหรับคลิปนี้แม่เพชรจะมารวมคลิปสั้นให้ได้รับชม เชิญติดตามรับชมค่ะ
การประกาศจากทางสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยรางวัลเกียรติยศ ดาวเมขลาพี่น้อง รัตนาพรหอมหวนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาขาหมอลำหญิง มหาชนแห่งปี ดาวเมขลาประจำปี 2568โอ้ยพี่น้องเอ้ยยินดีกับอีหลาน้อยเนาะพี่น้อง นี่คือจากผลโหวตโดยแท้เลยเด้อพี่น้อง ภายใต้โครงการสานสายใยไทย ผู้สร้างผู้ให้สู่ผู้รับทำดีแทนคุณแผ่นดินพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยเฮ็ดมาตลอดย่างไปกับพ่อสร้างคุณงามความดีนะคะน้องนี่คือมาเข้าใจคำว่ารางวัลนี่ก่อนนะคะพี่น้อง เป็นรางวัลหมอลำหญิงมหาชนนะคะพี่น้องคำว่าหมอลำหญิงมหาชนนะคะพี่น้อง นั่นหมายถึง เป็นนักร้องหมอลำหญิงที่มีชื่อเสียง เป็นที่ชื่นชอบของคนจำนวนมาก หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าซุปเปอร์สตาร์หมอลำหญิงอีหลาน้อยได้คำว่าซุปเปอร์สตาร์มาแต่โดนแล้ว แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่หลักๆของการมองคำว่ามหาชนนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นและคนอื่นทั่วไป นอกจากความสนุกสนาน ความบันเทิง และเนื้อหาที่เข้าถึงง่ายนะคะ นี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยมีนะคะ ให้บอกว่านี่คือความหมายของคำว่าหมอลำหญิงมหาชนนะคะคำว่าหมอลำนะคะหมอลำก็คือเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยคำว่าหมอลำนะคะพี่น้อง ที่มีการขับร้องและเล่าเรื่องราวดังทำนองที่ไพเราะ ให้บอกว่าเล่าเรื่องเล่าเป็นทำนองที่ไพเราะนะคะพี่น้อง ตรงนี้นะคะ ให้บอกว่าถือว่าคำว่าหมอลำเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานบ้านเฮาก็แล้วกันนะคะ ส่วนคำว่าหมอลำหญิงก็คือนะคะพี่น้องก็คือนักร้องหมอลำที่เป็นผู้หญิง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการแสดงหมอลำคำว่ามหาชนก็หมายถึงคนจำนวนมากบัดนี้คำว่าหมอลำหญิงมหาชน จึงหมายถึงนักร้องหมอลำหญิงที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางนะพี่น้องเออนะการที่หมอลำหญิงได้รับความนิยมในวงการนะเป็นผลงานเป็นผลมาจากหลายปัจจัยเด้พี่น้อง เช่น ความสามารถในการร้องอีหลาน้อยเฮามีแม่นว่าพี่น้องอีหลาน้อยเฮาเสียงดีเสียงเป็นเอกลักษณ์ ความสามารถในการแสดง อีหลาน้อยแสดง เอาอยู่แม่นบ่ล่ะพี่น้องนั่นคือคำว่าการ entertain และการ entertain ผู้ชมอีหลาน้อยเฮาจัดหนักจัดเต็มทุกครั้ง ทุกสถานที่นะคะพี่น้องบนเวทีเอาอยู่ยศเรื่องคายอ้อพี่น้อง ไผสิรู้ว่าสิย่างมาฮอดตอนนี้ก้าวเข้าสู่80 ล้านให้บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ต้องผ่านให้ได้ว่าต่อไปนะคะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC โอ้ยเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งอีกเหมาแล้วก็เหมาอีกนะคะพี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะต้องแสดงความยินดีกับภาพยนตร์คายอ้อ ซึ่งถือว่าเป็นม้ามืด ถือว่าเป็นผู้สร้างมือใหม่ ผู้สร้างมือใหม่ที่สามารถนำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อยาวมาจนจะแตะ100 ล้านนี่คือ คำว่าของแท้อีหลีนะคะพี่น้องมันคือเป็นตารู้โตนให้ว่าซั่นว่าบอสโจแล้วโพดมากพี่น้อง บอสโจก็คือผู้อำนวยการสร้างพี่น้อง แต่สิลงทุนหลายก็โมตัวแม่นว่าสั่นเป็นผู้อำนวยการสร้างเนาะ แล้วก็ผู้ร่วมสร้างอีกบาดนี้ใจวีใจวอด ไปสัมภาษณ์อีหลาน้อยนะคะพี่น้อง สื่อว่าสัมภาษณ์อีหลาน้อยหลายคนก็บอกว่า อีหลาน้อยมีความรู้สึกจังไดกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ อีหลาน้อยเว้าเลยว่า หนูก็ห่างย่านคนบ่มาเบิ่งอยู่พุ่นน่ะเพิ่นเว้าน่ะพี่น้องไปตาตาติพี่น้องในพี่น้องกลุ่มของแถบตะเข็บชายแดน บ่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์อุบล นะคะศรีสะเกษ ตราดสระแก้วนี่พี่น้อง6จังหวัดนี่ให้บอกว่า สูญเสียความ เป็นคายอ้อไปก็บ่น้อยเด้ต้องบอกแบบนั้นนำเนาะพี่น้องแต่ปานนั้นก็ยังพี่น้องจ้ะ พี่น้องคิดเบิ่ง ยาวมาฮอด80 ล้านได้จังไดสุดยอดบ่พี่น้องนี่จะบ่บอกจะบ่ให้บอสโจแล้วบอกว่าโหดเกินได้จังไดพี่น้องโหดเกินคายอ้อสู้กับสงครามพี่น้อง เป็นเรื่องเล่าที่คาดบ่ถึงอีหลีพี่น้อง หลังจากปล่อยหนังวันที่17กรกฎาคมออกมาแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ปล่อยมาแล้วได้ประมาณ7มื้อพี่น้อง สงครามมาแม่พี่น้องเบิ่ง เก่งขนาดเด้ คายอ้อพี่น้องประกอบกับหนังคายอ้อกำลังออกฉายอยู่พอดีซึ่งเป็นอาทิตย์แรก เพิ่งผ่านไปอาทิตย์เดียวพี่น้อง จะบ่ให้ว่าโหดได้จังไหน โหดเกิน มีการมาชะลอเด้ถือว่าชะลอนะคะพี่น้อง จังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบ ทั้งหมด6จังหวัดนะพี่น้องต่างคนต่างก็ต้องเฝ้าระวังชีวิตเจ้าของจะมาเบิ่งหนังหรือกับบ่แม่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องแล้วโค้งสุดท้ายของ80ล้านคือหยัง เพราะว่ามีโอกาสที่จะไปภาค2ไงพี่น้องเพราะว่าผู้อำนวยการสร้างก็คือ บอสโจยมนินทร์ประกาศไว้แล้วว่า ถ้าสมมุติว่าแตะ80ล้านเมื่อไหร่ ภาค2มาแน่นอนมาสั่นนะคะพี่น้องสุดยอดนะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือเพิ่นได้โพสต์วางสี่พี่น้องเสาร์อาทิตย์นี้นะคะพี่น้องขอพลังครั้งใหญ่ ส่งท้ายให้คายอ้อนะให้ไปถึงเป้าหมาย ที่จะได้มีภาค2นะคะพี่น้องนี่คือโค้ดของบอสโจ
คายอ้อยอไหวไหลแลนทางตอนยามฟ้อนให้แผ่นพายตีนกายงามงอนยามห้องยามลำให้เสียงใส วอนนอนให้ฟังกาสะอ่อนลงไหล คายอ้อยอไหวไหลแลนทางตอนยามฟ้อนให้แผ่นพายตีนกายงามงอนยามห้องยามลำให้เสียงใส
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่เพชรในเด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC